ระวัง สัญญาณระบบเผาผลาญร่างกายพัง ลดน้ำหนักเท่าไรก็ไม่ผอม คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่กำลังพยายามลดน้ำหนัก ด้วยการควบคุมอาหารและออกกำลังกาย แต่ตัวเลขบนตาชั่งกลับไม่ขยับไปไหนเลย ปัญหานี้อาจไม่ได้อยู่ที่ความพยายามของคุณนะคะ แต่อยู่ที่ระบบเผาผลาญพัง หรือระบบเผาผลาญเสื่อม ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่หลายคนมองข้าม ระบบเผาผลาญที่ทำงานผิดปกติ ไม่เพียงแต่ทำให้การลดน้ำหนักเป็นเรื่องยาก แต่ยังส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาวได้ด้วย วันนี้พยาบาลจุ๋มจะพามาพูดคุยเรื่องของระบบเผาผลาญ และทำอย่างไรที่จะทำให้ระบบเผาผลาญของเราทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้สุขภาพของเราดีและไม่อ้วนค่ะ มาฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักกับระบบเผาผลาญก่อนค่ะ โดยปกติร่างกายคนเรามีการเผาผลาญตลอดเวลาเลยนะคะ แม้ในระหว่างนอนนิ่งๆ อยู่กับที่ร่างกายก็ยังมีการเผาผลาญไปด้วย เรียกว่าอัตราการเผาผลาญพื้นฐาน โดยแต่ละบุคคลจะมีอัตราการเผาผลาญพื้นฐานที่แตกต่างกันออกไป และเมื่อร่างกายมีการทำกิจกรรมต่างๆ หรือมีการใช้แรง เช่น เดิน พูด คุย ร่างกายก็จะมีอัตราการเผาผลาญที่เพิ่มขึ้น นอกจากนี้นะคะ ขณะที่ร่างกายทำการย่อยอาหาร และดูดซึมก็มีการเผาผลาญเกิดขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ แล้วอัตราการเผาผลาญของร่างกายสามารถวัดได้หรือไม่ อัตราการเผาผลาญของร่างกายสามารถวัดได้ แต่จะทำในผู้ที่มีแนวโน้มว่าอาจมีปัญหาในเรื่องของระบบเผาผลาญที่ผิดปกติเท่านั้น หรือใช้ในคนไข้ที่มีโรคบางโรคที่ทำให้คำนวณอัตราการเผาผลาญได้ไม่แม่นยำ หรือใช้ในงานวิจัย ซึ่งต้องผ่านการพิจารณาจากแพทย์เฉพาะทาง เช่น คนที่พยายามลดน้ำหนักแต่ไม่เป็นผลสำเร็จ หรือในผู้ป่วยวิกฤต มีอาการบาดเจ็บสาหัส เช่น แผลไฟไหม้ แผลน้ำร้อนลวกขั้นรุนแรง โดยก่อนการวัดจะต้องเตรียมตัวมาก่อน เหมือนกับการเตรียมตัวก่อนเจาะเลือด เช่น การงดน้ำ งดอาหาร วิธีการวัดคือให้นอนนิ่งๆเป็นเวลา 30 นาที เพื่อวัดอัตราการใช้ออกซิเจน และอัตราการสร้างคาร์บอนไดออกไซด์ว่าสามารถสร้างได้เท่าไหร่ ซึ่งจะบอกได้ว่าร่างกายมีอัตราการเผาผลาญพื้นฐานที่เท่าไหร่ หรือเผาผลาญพลังงานได้กี่แคลอรี่ ซึ่งวิธีสังเกตภาวะระบบเผาผลาญพังก็คือ 1. รับประทานอาหารน้อยหรือเท่ากับคนอื่น แต่น้ำหนักเพิ่มขึ้นมากกว่าคนอื่น คืออ้วนง่ายกว่าปกติค่ะ 2. พยายามลดน้ำหนัก แต่น้ำหนักไม่ยอมลดน้อยลงเลย ระบบเผาผลาญเราพังเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ ข้อที่ 1 เลยค่ะ ป่วยด้วยโรคบางอย่าง เช่น ไทรอยด์ทำงานผิดปกติ 2. อายุที่เพิ่มขึ้น อัตราการเผาผลาญพื้นฐานมักต่ำลง 3. คนที่ตัวเล็กกว่า มักมีอัตราการเผาผลาญต่ำกว่าคนที่ตัวใหญ่ และ 4 ค่ะ คนที่มีน้ำหนักขึ้นขึ้นลงลงซ้ำซาก จากการลดน้ำหนักผิดวิธี ส่งผลให้อัตราการเผาผลาญพื้นฐานต่ำลงได้ และอาหารที่สัมพันธ์กับระบบเผาผลาญของร่างกายก็คือ 1. อาหารที่กระตุ้นการเผาผลาญคืออาหารหมู่โปรตีน 2. อาหารประเภทไขมัน ไม่ค่อยกระตุ้นการเผาผลาญมากนัก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การกระตุ้นระบบเผาผลาญของอาหารนั้น มีผลเพียง10%ซึ่งน้อยมาก สิ่งที่มีผลต่อระบบเผาผลาญของร่างกายอย่างมากก็คือ การเผาผลาญพื้นฐานในบุคคลนั้น และกิจกรรมทางกาย ซึ่งผลกระทบที่ตามมาจากภาวะระบบเผาผลาญพังก็คือ เราอาจจะเป็นโรคอ้วนได้ หรือโรคอื่นๆที่เกิดจากความอ้วน เช่น โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิต โรคหัวใจ โรคข้อเข่าเสื่อม สำหรับวิธีการรักษาภาวะระบบเผาผลาญพัง รักษาที่สาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะดังกล่าวนะคะ เช่น หากพบว่ามีสาเหตุมาจากตัวโรค ก็ทำการรักษาโรคนั้น หรือถ้าหากเกิดจากการลดน้ำหนักที่ผิดวิธี ก็ต้องรักษาด้วยการปรับเปลี่ยนวิธีการลดน้ำหนักให้ถูกต้อง สำหรับการลดน้ำหนักที่มีผลต่อระบบเผาผลาญที่ไม่ถูกต้องเป็นอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญที่ทำให้ระบบเผาผลาญพังได้แก่ 1 ค่ะ การอดอาหาร 2. การรับประทานเฉพาะผักผลไม้ หลีกเลี่ยงการรับประทานแป้งและเนื้อสัตว์ และ 3. การปล่อยให้น้ำหนักขึ้นขึ้นลงลงซ้ำซาก การรับประทานเฉพาะผักและผลไม้นะคะ จะทำให้น้ำหนักลดลงจริง แต่สิ่งที่ลดลงมักจะเป็นมวลกล้ามเนื้อ ซึ่งจะทำให้อัตราการเผาผลาญพื้นฐานลดลง จะส่งผลให้ระบบเผาผลาญเสื่อมลง ทำให้กลับมาอ้วนอีก และน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมักจะมากกว่าน้ำหนักตั้งต้น เพราะฉะนั้นวิธีลดน้ำหนักที่ถูกต้องก็คือ เราจะต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต และเลือกรับประทานอาหารในปริมาณที่เหมาะสม มีปริมาณโปรตีนที่เพียงพอ พร้อมกับสารอาหารที่ครบถ้วน สามารถรับประทานไปได้ตลอดในระยะยาว เพื่อให้ระบบเผาผลาญมีการปรับตัวที่สมดุล ควบคู่กับการปรับเปลี่ยนกิจกรรมทางกายเพิ่มขึ้น ร่วมกับการออกกำลังกายค่ะ ระบบเผาผลาญพังเป็นอุปสรรคสำคัญในการลดน้ำหนัก แต่สามารถฟื้นฟูได้ด้วยการปรับพฤติกรรมการรับประทานอาหาร การเพิ่มกิจกรรมทางกาย และการดูแลสุขภาพโดยรวมนะคะ การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุอย่างเหมาะสม จะช่วยให้การลดน้ำหนักกลับมาได้ผลอีกครั้ง พร้อมทั้งสุขภาพที่แข็งแรงในระยะยาวค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริงนะคะ ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ